So whatever you play, pay with Razer Gold.
เจ็ด แปด ผมนี่แม่งสุดติ่งจริงๆ สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และแน่นอนนะครับวันนี้ก็มีของคลาสสิกใหม่ได้เข้ามานะครับและเนื่องด้วยที่ว่ามันมีของแดงที่ผมสนใจอยู่ด้วยนะครับก็คือชุดนี้ที่ครั้งก่อนผมก็สุ่มไม่ได้นะครับก็เลยจะมาปลดปล่อยความในใจทุกอย่างในคลิปคลิปนี้นะฮะมีอยู่สี่ร้อยตัวเนี่ยข้างบนเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นนะฮะสี่ร้อยตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนั่นก็ไม่ใช่ของใหม่นะเพราะของใหม่ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ก็คือทางด้านของชุด Vintage นะครับ Vintage Visage เคย spoil ไปยังวะไม่แน่ใจน่าจะเคยแล้วมั้งซึ่งก็เป็นชุดที่โอเคโอเคนะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับตัวกระเป๋าเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็เก๋ดีเก๋ดีแต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากและก็มีตัวขาด้วยนะครับที่ถามว่าสวยมันก็สวยดีแหละและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ แน่นๆเลย ก็สี่สิบรอบอะอุ้ย ไม่ skip ดีกว่าเราอยากลุ้นอยากลุ้นอยากลุ้น ถ้าเกิดจะ skip เดี๋ยวผมกดเอาเองดีกว่า อยากลุ้นอยากลุ้น อืมอันนี้รอบที่สองเนาะ สามไปไปไป ไป ไปเอ้ยสี่ สี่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 อือหืออือหือ อือหือโอเคห้า อ่าห้าสิบกล่องแล้วนะ ห้าสิบกล่องแล้วห้าสิบกล่องแล้วไปดิไปต่อต่อต่อเออ อืม อืมโอเคหกยังไม่เห็นวี่แววของของชมพูแม้แต่ชิ้นเดียวนะ โอเคโอเค <laughs> ได้ดี โอ้โอเคหัวใหม่หัวใหม่ ชิ้นใหม่ชิ้นใหม่ โอเค แล้วก็เจ็ดนะครับ มันต้องมีของแดงบ้างแหละผมเชื่อนะผมผมเชื่อผมสัมผัสได้วันนี้ผมต้องได้ของแดง เหรอวะ แปดแปดแปด เหรอวะจะได้จริงเหรอวะ ยากผมว่ายากอุ้ย ของเก่า อ๋อยังไม่มีโอเคโอเค ดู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  ดูดู สิบ หวังว่าจะนับถูกนับถูกวะ มันเหลือกี่ตัว สามร้อยใช่ไหม ไม่รู้สิมองไม่ค่อยเห็นอ่ะมันจางๆอยู่ด้านหลัง อันนี้หมดไปแล้วร้อยกล่องนะครับร้อยกล่อง ต่อต่อต่อ ต่อ สี่ร้อยกล่องจะไม่ได้อะไรดีๆไม่ได้นะมันมันต้องมีมากกว่านี้ดิ นี่ที่สองรอบที่สอง อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็ฮะเหรียญเยอะมาก สาม ตืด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 ของม่วงเยอะเยอะแต่ไม่ของชมพูนี่คือออกน้อยมากเลยนะ ออกน้อยมากของชมพู น้อยเกินไป เหรียญเต็มเลย อืม อืม โอ้ ร้อยหกสิบกล่องแล้วนะเนี่ยอันนี้คือร้อยหกสิบกล่องแล้วนะ ฮัลโหล
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
อืม เอ่อจะไม่ ชีวิตหนอชีวิต ทำไม ว่าจริงๆเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วแหละว่ามันต้อง เกลืออย่างเงี้ยแหละ ขอดูเรทหน่อยถ้า ศูนย์จุดห้า แปลว่าทุกๆสองร้อยกล่องเราจะต้องได้หนึ่งชิ้นซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นวิแววนะทางหน้าของชมพูนะครับทุกๆหนึ่งร้อยกล่องเราจะต้องได้ สองจุดห้า ชิ้นและสองร้อยกล่องก็แปลว่าเราต้องได้ประมาณห้าชิ้นซึ่งตอนนี้สองร้อยกล่องผ่านไปแล้วแค่สองชิ้นก็ตรงเรทดีนี่โอ้รู้สึกเปลืองกล่องมากเลยที่ดองมาเนี่ยเปลืองเปลืองได้แค่สองชิ้นเองเหรอถามจริง เหมือนเสียงมันบั๊กป่ะเนี่ยมันซ้อนๆกันอยู่ใช่ไหม อ่ะลอง skip สักหน่อยดีกว่า ผมว่ามัน เริ่มย่ำแย่ skip สักแปดสิบกล่องแล้วกันนี่เป็นแล้วสองกล่องใช่ไหมก็ยี่สิบอ่ะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมนี่แม่งสุดติ่งจริงๆ อะไรวะเนี่ย จริงจังกันเนี่ย ฮัลโหล ใครทักอะไรมาวะ ภาพตอนนี้นะโอ้โห อืม เออ เอาเข้าไป อะไรวะเนี่ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น อ๋อ งงแล้วสิ สุ่มยังไง สี่ร้อย รอบไม่ให้ได้ของชมพูเกิน สอง ชิ้น อ่าใช่อีกเรื่องนึงนะครับ อย่าลืมไปร่วมสนุกกับ Growing Pack กันด้วยนะครับสำหรับใครที่เติมเงิน ยู ซี หรือมี ยู ซี อยู่ประมาณ สามร้อย ยู ซี อยู่แล้วนะครับ อย่าลืมไปแลกตรงนี้ด้วยนะ skin ฟรีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำกิจกรรมจนครบ แปดร้อย คะแนนนะครับ รับแลกฟรีนะ ใช้ สามร้อย ยู ซี ในการแลกแต่ก็ได้ สามร้อย ยู ซี คืนมานะครับ ตรงเนี้ยผมสุ่มมาทั้งกระดาษสุ่มโอ้ยหลายรอบมากเยอะมากประมาณ สามสิบสี่สิบกว่ารอบมั้งแม่งไม่ออกชุดสักรอบ คือแบบอะไรกันครับนี้ ไม่คิดจะออกชุดกันเลยเหรออันเนี้ยสามรอบเนี่ยผมอยากรู้มากเลยมันจะออกชุดสักรอบไหม อืม ถ้าอีกรอบหนึ่งเป็นกระเป๋านะ
Perfect.
ตั้งแต่เล่นกระดานไอ้โง่เนี่ยกระดานโง่ๆเนี่ยมาไม่เคยเป็นขนาดนี้นะเชื่อไหมมาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ประมาณละสุด